สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ แม่ๆ เอฟซีทุกคนครับผม มื้อนี้บ่าวบอย แล้วก็อาจอย พี่ศรีครับ อาจอยครับ
สวัสดีค่ะ
พากันมาเลาะดงคือเก่าครับผมพี่น้องครับ พี่ศรีจะไปทางไหนครับผม พุ่น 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 สีโบยสีบายไปแล้วครับ
ไปทาง
<laughs> ใส่ ใส่หน้าผู้เฮ้ย อันนั้น อันนั้น <laughs> อู้ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ ปาด ดอกนี่ สว่างงามเถอะพี่น้อง บานเพอเวอร์อยู่พี่น้อง <laughs> พี่ศรีครับ <laughs> บู๊ย แบบงามๆ เลยพี่น้อง
คนเก็บเลย
บู๊ย สวยเหมือนคนเก็บเลยนี่ ใครจะเก็บ ใครจะเป็นคนเก็บ อ๋อ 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 พี่น้อง บู๊ย เบิ่งสองดอกนี้ครับ เรามาเป็นคู่ๆ เลยครับผมพี่น้อง แท็กทีม ปาด นะครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง บานเพอเวอร์คือเก่าครับ บอ ผมเห็นเห็ดไข่ครับ ผมเห็นเห็ดไข่ครับ ครับผม น้อยๆ กำลังขึ้นพี่น้องผม ดอกจุ่มๆ มาแทกเห็ดกัน ผู้ใดสิได้ดอกใหญ่กว่ากัน
นี่
ไผสิดอกน้อยกว่ากัน
นี่น้อย
นี่ เบิ่ง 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 เบิ่งของผมบ่นี่
ว่าหอยหน่อยก็
เบิ่งอาจอยเห็นหยังครับ
เห็นหยัง เห็นหยัง บ่ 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 บ่
เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เก็บ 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 โอ้ ของแซ่บตัวนั้น
โอ้ สวย สวย สวย
โอ้ สวยๆ เลยครับ
เอา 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 มันก็สิเอาอยู่บาดนี่
เอาแล้ว มีดอกงามๆ แหม
เอาคือดอกเดียวนี่
โอ้ พุ้นน่ะ เห็ดถ่านดอกงามๆ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งครับ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ ดอกสีสวยอีกแล้วนะครับ ครับผม โอ้ เห็ดไข่สองดอกพี่น้อง เห็ดไข่สองดอกเลย โอ้ย เห็ดสุกอีกแล้วครับผม พี่น้องมาเลยครับ ดอกสวยๆ เลยพี่น้องผม แทบสิบ่มีดินติดขึ้นมาเลยครับ โอ้ งามๆ ครับพี่น้อง โอ้ย สวยๆ เลยพี่น้องครับ นะครับผม
บ่ โอ้
พ้ออีกแล้วครับ โอ้ย งามๆ ครับผม ก็สองดอกครับ โอ้ พี่น้อง ได้อีกสองดอกครับ พี่น้องผม งาม งาม งามคือผู้พ่อนี่ <laughs> พี่น้องครับ แม่น งามคือผู้พ่อนี่แหละครับ โอ้ย เปื่อยครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งเลยพี่น้องครับ โอ้ย จะแม่นงาม เอ้ย งามคือผู้เก็บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้ย ขาคือเฒ่าคือผู้พ่อแท้น้องบัดนี้ <laughs> พี่น้อง เห็ดปวกแดงสามดอก
ข้อยเห็นอยู่ดอกหนึ่ง ดอกที่สี่
ข้อยเห็นดอกที่สาม อันนี้อาจจะเห็นสองดอก
เห็นสองดอก
เห็นดอกที่สี่
ใส่ เอาอีหลี เอา ให้หมดแล้วได้นั่น
จ้า จ้า
โอ้ย พี่น้อง ดอกที่สี่ ดอกที่สี่
เอ้า
โอ้ย ขาดจ้อย เห็ดกอครับ เห็ดไข่โพนครับพี่น้องครับ นี่ ไข่โพน
เดี๋ยวๆ นี่ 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 เห็นแล้ว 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 นี่
หนึ่งเบิ่งว่าจอละซองหยังครับ
เออ เบิ่ง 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 เบิ่ง
ใส่ สมกลมคักแน่แท้
นี่ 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 ดอกหนึ่งค่ะ นี่ดอกหนึ่ง
ป๊าด งามแท้
นี่ดอกหนึ่งนี่ ก็เห็ด
เห็ดนั่นเลียว บักงามหนึ่ง
เห็นบ่ล่ะเห็ด
เห็น
เห็น เห็นพอดีสองดอก
สองดอก
สองดอกงามๆ พี่น้อง ดอกหนึ่ง
ลิ้นบักเล็กหน่อย ลิ้นบักหมูนี่
โอ้ ผู้ใหญ่กะลี่นำคือกันแล้วบ่หั่นน่ะ
บ่
หมอบ ทั้งหมอบทั้งซอง
เก็บกะลี่นะ
ผู้เก็บกะลี่ นางแหล่ดอกหนึ่งครับ กอครับ เห็ดกอ ทานครับพี่น้อง พี่น้อง ดอกนี้งามๆ ครับ พุ้นน่ะ ใต้ขอนครับพี่น้อง สวยๆ ครับ ดอกขาวๆ ครับ บ่ทันได้เฒ่าครับพี่น้อง เพิ่นเพิ่งบานครับผม เหลียวเห็นหน่วยบักเหลี่ยมว่ามันเห็ดไข่ตูมพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หน่วยบักเหลี่ยม <laughs> ว่ามันดอกเห็ดไข่ ดอกตูมๆ บางดอกก็คือบางหมาก ถืกหน่วยถืกเหลี่ยมเพิ่นว่ามันดอกไข่ ว่ามันดอกเห็ดไข่พี่น้อง โอ้ย เห็ดหน้าขาวครับ
เออ เฮ้ย โอ้ยตีนเวท ตีนว่าโว้ย กำลังสิส่งหาเอาไว้ไผเลย แต่แม่นบ่เสียเขียวนี่จำเสียได้ นี่ละบ่
โอ้ ฝุ่นฝุ่นอา
พูดละ
เก็บ เก็บ สองดอกเลยฝุ่นพี่น้อง
ทานจ้า อีทาน อันนี้ก็ทาน
กระทาน กระทาน
ทานจ้า
เอาไปดังไฟพี่น้อง
โอ้ย
ทานเอาไปดังไฟ
แล้วไปเลย นี่ดิ
ขาวบ่
บ่ ดำ
บ่ขาว
โอ้ย
โอ้ย นั่นละ ถ่านมันก็ดำปะล่ะ ปกติธรรมดา <laughs> โอ้โห ทุ่งโน่นน่ะขาวแท้
นี่ดิ นั่นดิ
แม่น ทุ่งโน่นน่ะขาวแท้
นี่ขาวบ่ดิ
ขาวบ่
ฮะ
บ่ บ่ บ่เอาดอก พี่บ่เอาดอก ดำทุ่งโพนนี่ แม่น
โอ้ ดำ ดำ
เอาดอกทุ่งโพนอ่ะ
เอาดอกเนาะ
แม่น นี่
เอาเนาะ
ขาวขาวนี่ สุดยอดนะ นี่ดอกขาวๆ หันดากให้พี่น้องเบิ่งแหน่ หันดากเห็ดได้บ่แม่นหันดากคน
เอาไปหันดากคน นี่
ใส่
นี่ นี่ ได้บ่นี่
ได้ ดอกงามๆเลยนะ
อ้อ
ดอกกำลังงามพอดี
นี่
แม่น กำลังงามพอดี แม่น แม่นครับ
เบิ่ง
นี่พี่น้อง ดอกนี่ อุ้ย สวยๆ
เบิ่งกันนะจ้า
นี่เบิ่งในอานี่
เฮ้ย
นี่สวยๆ คือผู้เก็บนี่ เห็นบ่พี่
แม่นอยู่ แม่นอยู่
บ่ได้ไปดังทาน นี่พี่น้อง ดอกอ่อนๆ กำลัง
พอดีบ่
เห็ดโผล่ขึ้นมาจังซี่พี่น้อง จะงามคุณน่ะ
งามบ่
นี่หรือขา งามคือผู้พ่อ <laughs> ครับผม มึงเลยครับ งามครับผมพี่น้อง พี่ อา นี่เห็นบ่ แมงมันกำลังอาละวาดนี่ นี่ หอยทาก
สามดอกเนาะ
สามดอกอ่ะ พอของดำนะพี่น้อง
บ้าบ้า พี่ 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 มาเบิ่ง พี่ พี่ พี่พี่
ใช่
พี่ งามงามนี่
ปาด งามๆเลยพี่น้อง
จ้า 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 มาเบิ่งนี่เด้อ
จ้า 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 งามคือกันแล้วพี่น้องผม
กำลังสิโผล่เนาะ
กำลังงาม กำลังงาม
กำลังสิโผล่
นี่ตัดไปเลยครับ ตรงนี้กำลังโผล่พี่น้อง
กำลังโผล่
กำลังโผล่ นี่แบบนี้แล้วครับผมพี่น้อง แซ่บๆครับ ดอกนึงครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียวครับ เห็ดไข่เขียว มักแต่อันนี้ใหญ่ดอกน้อยๆ แล้วบ่เอา ปาด หมานแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ฟ้าวเก็บก่อน อาจอยสิยาก
บ่ เห็ดไข่เพิ่นงามงาม งามคือเพิ่นเก็บ
<laughs> อุ้ย พี่น้องมึงนะครับ ดอกสวยๆ เลยครับพี่น้อง น้องครับ นี่ดอกหนึ่งครับผมพี่น้องครับ อุ้ย เกือบบ่เห็นพี่น้อง กำลังสิลุกหนีแล้วพี่น้องผม ได้คนละสองดอก พี่สีพ้อสอง ผมพ้อสอง แม่น ดอกแบบใหญ่พี่น้องผม พี่น้องครับ เบิ่งเลย อุ้ย บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ขาใหญ่ เอ้ย ไข่สองดอกพี่น้อง เบิ่งนะครับ สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง เก็บนำกันครับผมพี่น้องครับ ขาสวยๆ ดอกใหญ่ๆ ครับ อุ้ย บักหนาหนึ่งพี่น้องผม โชคดีแล้วครับ อุ้ย ดอกนี้แฮงใหญ่ ปาด ปืด บักหนาเลยครับผม นะพี่น้อง อุ้ย ปนอิ่มเลยครับผมพี่น้องครับ อย่างปาก โอ้ ตกใจหอย
ตกใจเห็ด
ตกใจ ตกใจเห็ด บ่แม่น มันมีหอยอยู่นี่ มันมีหอยอยู่ดอกเห็ด
ก่อนซะก่อน
พอซะก่อน พอซะก่อน
บางทีเขายังบ่เห็นดอกเห็ดเลย
ใส่
มันคือเห็ดอีหยัง
นี่สามดอก
อ๋อ พี่ โอ้ย
สามดอก อุ้ย ใส่ฟอนกับขนาดมาเนี่ย <laughs> ได้พ่อ พ่ออีหยังอ่ะ
พ่อเห็ดไข่จ้า
พุ่นน่ะ ใส่
จ้า นี่จ้า นี่ นี่ล่ะ นี่จะดอกบักงามหนึ่ง
ว่าเป็นหลานเพิ่น
โอ้ย
ว่ามัน
สามดอก
สามดอกฝาแฝดจ้า
อุ้ย ว่ามันหลานเรา
หลานสาม เห็ดก็สาม
เอาสี่เป็นตัวนั้น
เป็นหยังคืออันย่างเหยียบดอกเห็ด
นี่
แม่น
โอ้ย
อุ้ย อย่าใจข้าพร
อย่าใจข้าพร โอ้ย พี่น้องมึงเนี่ย
เห็ดบุญอาญาเนาะ
เห็ดจนมุนอาญา เอาพี่สี งัด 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 เออ งัดก็เห็นตัว อุ้ย มาแล้ว หนูนั่งเกี้ยวมา หนูนั่งเกี้ยวมา
มันอยู่เดินหมดตกไปบ่ได้
โอ้ย งามคือบ่เก็บเวลาอาเอ้ย พี่น้องดอกนี่ครับ โอ้ย แขววอง ดอกนี่แขววอง
แขววองคือแม่จ้อยบ่
มึงครับผม ดอกหนึ่งครับ
โอ้ย สีได้อยู่หั่น ตัวได้อยู่หั่น
แม่นครับ
บ่
พี่น้องครับ
ให้ข่อย 10 บาท มีสีม่วงเมื่อกี้
ดอกหนึ่งครับผม
ว่าอันให้ 15 อยู่ เพิ่นว่า คนได้ยินว่า 15 บาท เอา 20 โลแล้วว่าจังซี่
ครับผมพี่น้องครับ เบิ่งครับผมพี่น้อง บ่าวบอยสิขอสรุปผลงาน มื้อนี้ครับผมพี่น้องครับ ได้เห็ดไคกันทุกคน ตั้งใจหาเห็ดไคเด้อครับผมพี่น้อง นี่ก็ได้อยู่ครับ นี่กะต่าบ่าวบอยครับ อันนี้กะต่าแม่จอยครับ อันนี้กะต่าพี่สี พี่สีกะมีของดำของเขียวครับผมพี่น้อง อันนี้มีของดำของเขียวของแดงครับ อันนี้กะของดำของเขียวของแดงของขาวก็มีข้างล่างครับผมพี่น้อง มีครบทุกสีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้กันทุกคนอยู่ครับผม ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ แล้วก็พี่ฮอดดินถิ่นอีสาน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม